สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาจารย์มังกร ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นการติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ อาจารย์โอเล่เผยชะตา ดวงเมือง เศรษฐกิจปีนี้ พร้อมเปิดลักษณะนายกรัฐมนตรีคนใหม่ งานนี้ต้องบอกเลยว่า โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เมื่อล่าสุดอาจารย์โอเล่ยานสัมผัส ที่ล่าสุดได้มาเปิดใจในรายการคุยแซบโชว์ เผยดวงชะตาบ้านเมืองและลักษณะที่โดดเด่นของว่าที่นายกรัฐมนตรีคนใหม่ โดยอาจารย์โอเล่บอกว่าช่วงเดือนกรกฎาคมเป็นต้นไป จะมีวิกฤตการณ์เปลี่ยนแปลงในเรื่องของเศรษฐกิจในไทยและทั่วโลกในแบบที่เรานั้นไม่เคยเห็น โดยเฉพาะระบบการเงิน อัตราการแลกเปลี่ยนเงิน เกี่ยวกับเรื่องของสกุลเงินต่างๆ ที่พลิกฟ้าพลิกดินไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ซึ่งไม่หนักเหมือนสถานการณ์โควิด -19 จะเป็นการทำให้ผู้คนตื่นตัวที่จะรับมือ และจะทำให้เศรษฐกิจมีการขับเคลื่อนไปในทิศทางที่ดีขึ้น โดยเฉพาะประเทศไทย ซึ่งแนะนำให้ระวังในเรื่องของการลงทุนและการใช้จ่าย การวางแผนการเงินดีๆ ปีนี้จะเป็นปีกระต่ายที่ไม่ธรรมดา ซึ่งกระต่ายจะเต้นอย่างมโหฬารในเรื่องของเศรษฐกิจในช่วงครึ่งปีหลัง ส่วนดวงการเมืองจากนี้ไปจะเป็นอะไรที่ไม่เคยพบเคยเจอมาก่อน จะมีการปฏิวัติระบบการเมืองไปในทิศทางที่ดี ที่พัฒนาขึ้น สิ่งใหม่ๆในการรับรู้ข่าวสารด้านการเมืองจะไม่เหมือนเดิม เราสามารถเข้าถึงการเมืองได้ มากขึ้น ซึ่งเหตุการณ์เหล่านี้จะเกิดขึ้นหลังการเลือกตั้งเป็นต้นไป ลักษณะนายกรัฐมนตรีคนใหม่เป็นผู้ชายหรือผู้หญิง เพราะตอบไปเป็นกลางอ้างอิงจากตำราโหราศาสตร์ ปีขานที่ผ่านมาผู้หญิงโดดเด่นมากในแวดวงการเมือง พอเข้าปีกระต่ายก็ยังเป็นผู้หญิงอยู่ดี มีความอ่อนหวาน เป็นพลังของความหวั่นไหว แต่หนักแน่นและโดดเด่น ถ้าจะเปรียบแบบเข้าใจง่ายๆ ในปี 2565 ปี 2566 ผู้หญิงจะโดดเด่นและมีบทบาทเข้ามาในการเมืองมากยิ่งขึ้น จับตาลักษณะนายกคนต่อไป เปิดคำทำนายหมอปลายพรายกระซิบ พูดถึงนายกรัฐมนตรีคนต่อไป ซึ่งก่อนหน้านี้หมอปลายได้ทำนายถึงเรื่องนายกรัฐมนตรีคนต่อไปว่า ก่อนคลิปบวชเผยว่าหากมีการเลือกตั้งเกิดขึ้น ภายในปีหน้าท่านยมได้บอกว่าจะเป็นผู้ชายวัยกลางคนที่กำลังทำงานอายุประมาณ 40-50 ปี เป็นหน้าใหม่ที่เพิ่งเคยเข้ามาเริ่มทำงาน เริ่มทำอะไรต่อมีอะไรในรอบนี้ รูปร่างสูงใหญ่ โดยจากคำทำนายดังกล่าวนั้นและคำใบ้ลักษณะนายกรัฐมนตรีคนต่อไปชาวเน็ตทั้งหลายต่างก็เดากันไปว่าจะเป็นใครที่จะเข้ามาบริหารประเทศและจะเป็นไปในทิศทางไหนซึ่งคำทำนายดังกล่าวนั้นก็สอดคล้องกับคำทำนายที่ว่าอายุ 40-50 ปีซึ่งตรงกับคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรคก้าวไกลซึ่งเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีที่พรรคของเขานั้นได้มาเป็นอันดับที่ 1ซึ่งตรงกับคำทำนายอย่างมากคำทำนายภิกษุณีปายหรือหมอปลายพรายกระซิบทำนายขนลุกภัยพิบัติเรื่องใหญ่โต โศกนาฏกรรมที่อาจจะเกิดขึ้นจากภัยพิบัติใหญ่ๆโตๆที่ทำให้โลกมนุษย์ต้องจารึกไว้ จะมีเกิดขึ้นในยุคนี้ที่พวกเราต้องเห็นไหม ภิกษุณีปายกล่าวว่าขณะที่โลกมนุษย์ต้องจารึกแบบที่มีคนตายเป็นร้อยเป็นพันยังไม่มีแต่มีเหตุที่ต้องจารึกไว้ว่าภูเขาไฟที่นี่ระเบิดที่นี่น้ำทะลักรุนแรง มีแผ่นดินทรุดขนาดหนัก มีบ้านเราหรือเปล่าภิกษุณีปายกล่าวว่าบ้านเราน่าจะโดนปลายแถวเพราะว่าท่านยมเคยพูดถึงเรื่องควันที่จะทำให้เดินทางลำบากมีการยกเลิกไฟล์เที่ยวบินไปแล้ว 4,000 ถึง 5,000 ไฟล์ ก็เกิดขึ้นมาแล้วเหมือนกัน ก็ภูเขาไฟระเบิดเขม่าไปครึ่งซีกโลก บินไม่ได้อาจจะเกิดขึ้นอีกใช่ไหมหมอปลายกล่าวว่ามันมีอีกเพราะมันคือผลต่อเนื่อง เรื่องคนวงการบันเทิง ภิกษุณีปายกล่าวว่าปีนี้คนแต่งงานเยอะข่าวดีเยอะคนปกติจะอิจฉาดารากันเยอะ แต่อีกมุมมองหนึ่ง ต้องมองมุมกลับมันไม่ได้สวยหรูไปหมดทุกอย่างจริงๆเตือนในเรื่องของวงการบันเทิงต้องเตือนเรื่องเด็กสมัยใหม่ด้วยอาชีพอื่นยังมีอีกเยอะอย่าเป็นแต่ดารานักร้องยูทูบเบอร์จะขาดประชากรในการทำมาหากินบางครั้งถ้ามันไม่ดังขึ้นมามันเครียด โรคซึมเศร้าก็มาแต่อาชีพมันหายไปเยอะในโลกใบนี้แล้วก็ไม่มีอะไรหาเงินง่ายเท่ากับหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา ก็หาเงินได้แล้วนายกคนต่อไปคือใครดวงเมือง 2566 โดยหมอลักษณ์ โหรฟันธง ลักษณ์เลขานิเทศเผยคำทำนายดวงเมือง 2566 หลังดาวพฤหัสย้าย 19 เมษายน 2566 ตอบคำถามนายกคนต่อไปคือใคร เหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับบ้านเมืองในช่วงหลังสงกรานต์ 2566 จะเป็นอย่างไรกับคำถามที่ว่านายกคนต่อไปคือใครโดยหมอลักษณ์เลขานิเทศ ได้เผยคำทำนายดวงเมืองปี 2566 หลังดาวพฤหัสย้าย 19 เมษายน 2566 ตอบคำถามนายกคนต่อไปคือใคร ในรายการสามแซ่บ คำทำนายดวงเมืองปี 2566 โดยหมอลักษณ์เลขานิเทศ มีการเปลี่ยนนายกใหม่ นายกคนใหม่ จะเป็นคนหน้าเก่าที่มีผู้หญิงหนุนหลัง ไม่ใช่คนที่อยู่ในโพลขณะนี้ ดาวย้ายครั้งนี้ดี ใครเป็นนายกก็ดี ด้วยสภาวะเศรษฐกิจ การกินการใช้ การลงทุนดี เปิดดวงประเทศ เปิดดวงเมือง ต้องเลิกป่วยใจ อย่าหาทำ อย่าหมดแรง อ่อนกำลัง อย่าจมกับสิ่งเดิมๆ วันที่ดาวพฤหัสย้าย สามารถไปไหว้พิธีเจริญพุทธมนต์นพเคราะห์ เช่น วัดไตรมิตร วัดไก่เตี้ย วัดเจ้าอาม ไหว้พระปางสมาธิ ไหว้พระแก้วมรกต หลวงพ่อโสธร ดวงชะตาโลกเปิดแล้ว เรื่องของภัยพิบัติ ความแปรปรวน เรื่องของอากาศมีแน่นอน เพราะราหูทับชะตา คำทำนายบาบาวันก้าปี 2023 เคยเกิดขึ้นจริงมาแล้ว คำทำนายแม่หมอบาบาวันก้าปี 2023 อาจเกิดสึนามิ พายุสุริยะ โลกทั้งโลกจะปั่นป่วน ระวังตัวกันให้ดี เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่กำลังถูกพูดถึงเป็นจำนวนมากในเว็บไซต์ history.co.uk รายงานถึงคำทำนายของบาบาวันก้า หรือนอสตราดามุสแห่งบอลข่าน หมอดูตาบอดชาวบัลแกเรียในปี 2023 สำหรับคำทำนายชะตาโลก ปีพุทธศักราช 2566 หรือคริสตศักราช 2023 แม่เฒ่าหมอดูตาบอด บาบาวันก้าทำนายไว้ว่า ในปี 2023 จะเกิดสึนามิ พายุสุริยะ หรือการปลดปล่อยพลังงานอย่างรุนแรงจากดวงอาทิตย์ โดยที่กระแสของอนุภาคพลังงานสูงที่มีทั้งอิเล็กตรอนและโปรตอน พัดมาจากดวงอาทิตย์ ด้วยปริมาณและความเร็วสูงกว่าระดับปกติในปี 2023 และทำให้ไฟฟ้าระบบสื่อสารรวมถึงอินเทอร์เน็ตล่ม นอกจากนี้วงโคจรจะเปลี่ยน โดยแม่หมอดูบาบาวันก้าใบ้ว่าสาเหตุที่วงโคจรโลกจะเปลี่ยน เป็นเพราะแรงกระแทกของอุกกาบาตที่ชนโลก ซึ่งหากการเปลี่ยนแปลงของวงโคจรเกิดขึ้นจริง จะสร้างความปั่นป่วนให้กับโลกเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้น ผลกระทบทางสิ่งแวดล้อม ซึ่งรุนแรงมากพอที่จะนำไปสู่จุดจบของโลกได้เลย ในปี 2023 จะมีการทดลองอาวุธชีวภาพ โดยประเทศมหาอำนาจ ทั้งนี้ทางแม่หมอดูบาบาวันก้าไม่ได้ระบุว่ามหาอำนาจที่ว่าคือชาติใด อาจารย์มาศ สินแสฮวงจุ้ยระดับโลก เปิดดวงพิธาลิ้มเจริญรัตน์ 20 พฤษภาคม 2566 เพจ Facebook ของอาจารย์มาศที่มีชื่อว่าอาจารย์มาศสินแสฮวงจุ้ยระดับโลก ได้โพสต์คำทำนายของทีมพิธา พร้อมกับได้ระบุข้อความว่า คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เกิด 5 กันยายน 2523 ไม่ทราบเวลาเกิด ตามวิชาดวงจีน คุณพิธาเป็นคนธาตุทอง หยิน นั่งไฟมะเสง เหมือนอัญมณีที่มีไฟส่องสว่าง ประกายแวววับ จึงมีรูปร่างหน้าตาดีเป็นพิเศษ มีเสน่ห์บุคลิกน่าจดจำ หรูหรา และมีรสนิยมดี มะเสง เป็นดาวขุนนาง จึงเป็นดวงมีอำนาจ คนที่มีคุณธรรม เกลียดความชั่ว ร้าย มีไหวพริบ สติปัญญาดี พูดจาฉาฉาน รักษาภาพลักษณ์ แข็งนอกอ่อนใน ไม่ดื้อหัวชนฝา หากมีเหตุผลที่ยอมรับได้ ทำงานเป็นทีมได้ มอบหมายงานเก่ง มีความสามารถในการคาดคะเนผลที่จะตามมา ศึกษาและวางแผนอย่างละเอียด เพื่อปกป้องผลประโยชน์ของตัวเองอย่างรัดกุม ในดวงมีธาตุทองเยอะมากถึง4ตัว แต่เป็นดาวคู่แข่งกับ3ตัว ทำให้มีบุคลิกเป็นคนมั่นใจในตัวเองสูง รักพวกพ้อง ชอบต่อสู้เอาชนะ ไม่ยอมแพ้แก่ความอยุติธรรม ถึงแม้จะไม่ทราบยามที่เกิด ก็สามารถระบุได้ว่าเป็นดวงดิถีทองแข็งแรง มีกำลังมาก ซึ่งจะมีธาตุให้คุณ จะเป็นธาตุไม้และธาตุน้ำ ที่หลักปีเกิดจะใช้ดูในเรื่องของภูมิหลังวัยเด็ก และเรื่องของทางไกล มีธาตุทองหยาง2ตัวที่เป็นดาวคู่แข่ง ทองหยินกับทองหยาง ถือว่าเป็นคู่แข่งกัน ด้วยทองหยินหมายถึง ทองและโลหะมีค่าคืออัญมณี ส่วนธาตุทองหยางคือเหล็ก โลหะใช้งานเป็นเครื่องมือและอาวุธ